ไม่สวัสดี
สวัสดีครับผม
โอ้โห
โอ้โหไม่ได้แบบลงคลิปนานมากคลิปแบทเทิล
สามเดือน
3 ล้านปี
โอ้โหตายโหงแล้วว่า
เริ่มเลยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย
อ่านไม่ขาด
โอ้โหกูแตก กูแย่เลยไอ้เหี้ย
ไลท์อัศวินตะวันงดงามเจฟฟรีย์ จั่วยังวะ
จบแล้ว
แล้วจั่ว
มันเปิด5ใช่ปะ
เจ็ด
เปิด7หากุ้งกิ้ง
เพลิเมอร์
เพอริมอ เพอริมอตัวอะไรวะตัวเกียร์ 2 ไอตัวหงายแดมนะ
เกตสอง ไม่ตัว นี่
อ๋อโอเคโอเค
เทิร์นเอ็น
จั่วการ์ด ไลท์โจหนึ่งสวยจัด โชว์ให้ดู สวัสดิ์ ขึ้นมือ ได้10ฟอร์ส
เอ้ย1-1
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
อ๋อ
นี่ต้องได้ละของเจฟ
วอลคิเลียนเข้าโซ
ไม่เข้าโซ่เป็น7 1 2 3 4 5 6
ไอ้เหี้ยเจอใบเดียว
โง่จะ2ใบ
โอ้โห
1ฟอร์สครับเจฟ8,000
8,000
ใช่แล้ว
8,000ปันแผด
18
เข้า
ผ่านเลย
ไปเลย
มักสแลดต้องการจะตีคุณ
แมสลักเอาไอเนี่ย เอา น้ำจิ้มไฟฟ้าหน้าไม่ต้องอ่านนะครับคอใบหนึ่ง
ไม่ต้องสับเนาะ
ไม่ต้อง
โหดไป
ไม่ต้องเสีย
โอ้โห
ควาย เปิดห้า
ยังใส่ตัวนั้นอยู่ไหม
ตัวไหน
ตัวที่ทิ้งมือแล้วบวก2มือนะ
ไม่ละ หาอะไรไม่เจอ ไม่ต้องใส่ก็ได้ มือน้อยอ่ะ ตีเลย13แวน
13โอ้ยขอมือเลยนะ
อือฮึ
ปล่อยก่อนขี้พลังแวน
เรียบร้อยโรงเรียนจีน9,000ข้าง
ตาย
ขี้พลังข้าง 22
โอ้โห 22
2ขี้
ปล่อย
จบเทิร์น
จวครับ ไล่เลยมาลงความหนึ่ง ในโซมีเกตนี้อยู่ กูชวนมึงเดิม
ไอโซมีเกรดเรียกว่าเกรดนิยมอันดับหนึ่ง
โอ้โหโจหนึ่ง
โอ้โห
ความหนึ่ง โซมีหนึ่งนี่ โจหนึ่ง
โซบัสเลยไหมเรียกว่าพิเลียนเลยเฮีย
<laughs> ให้เรียกเลยเหรอ มีโซสามใบใช่ไหมถ้ามีฟอสสามใบคว่ำตัวหนึ่ง
โหเจเนรัมมีจริงเจเนรัมมีจริง
ตีสามฟอส10แวน มักสแลด
ปล่อย โอ้ย
ตัวใหญ่มาก อันนี้10 20 25แวน
ดอกพลัง
ผ่านเลยครับ
ใช่อยากได้ใบนี้มาในมือ Excel 1เอ้ย Excel 2จั่ว ผมเพิ่งเห็นเหรอ
เพิ่งเห็นเลย
เรียกว่า ลำไทย
เอาตายเลยเหรอ
จั่วไพ่คอหนึ่งใบ
อย่ารีบดิยังไม่ขึ้นสามเลย
ไม่ให้กูรีบเลยกูหาของไปกัด <laughs> ตัวใหญ่มึงอ่ะเฮีย
จั่วว่าจั่วเปล่า
ตัวโคตรโตจั่ว
ถูก
แม่ ตีกูขนร่วงเลย มา
สอง10 15เท่าไหร่ครับ
24
24ของ15,000เนาะ15,000เสร็จ คนนี้เข้าโซ
มีหกใบ
เปิดห้า
หมื่นเปิดห้าหรอ
อ่า มีสองใบ
มันมีสี่นะแบบนั้น อยู่ในถุงปะน่าอยู่ในนั้นนะ เท่าไหร่อ่ะ
เปิดเดี๋ยวเปิดคอสองใบก่อน ยืนเท่าไหร่นะ
ยืน10
คอ
เชี่ย
อันนี้บวก5,000
โอเคครับ
12
ปล่อย
<coughs> ฟอนต์
เจ็บแม่ พลังแหวน
หักหนึ่งฟอนต์แล้วกันนะ
กับยี่ เท่าไหร่
เอ๊ะเดินนับง่ายๆเลยหักหนึ่งฟอนต์มา
ปล่อยไป
23
คนนี้เท่าไหร่
คนนี้19 29
คนนี้ยืนอะไรถ้าหักฟอนต์10อ่ะ
10
อันนั้นเท่าไหร่นะ
23
3ขออีกทิกได้ไหมอะ
ได้ มีหรือเปล่า
คนนี้เท่าไหร่คนนี้เท่าไหร่
29
คนเนี้ย
อันนี้เลือกจั่วใช่ไหม อันนี้13 13บวก7 20
ปล่อย
ได้1คน30
โนทิก
29
29 29เนี่ย คนนี้เท่าไหร่
30
29เหมือนกัน ใช้ได้ไหมว่าไอ้เหี้ย
แวนต้องเป็นเทพดาราปะ
ทิ้งเทพดาราหรือพวกขันดาราจากมือไม่ฮิตครับทิ้งเลย
อุ้ย ไม่กำหนดแวนเหรอ
ไม่กำหนดมันบอกว่าเมื่อลงสนาม ทิ้งเทพดาราหรือพวกขันดาราอยู่ดีนั้นไม่ฮิต
เก ตเกินแวนการ์ดได้เหรอครับ
กาดได้ครับผม
อ๋อ
ผ่านไหมครับ
ผ่านครับ
ไม่ใช่การกาดครับเป็นการกดเทคครับผม
เป็นการการ์ดได้ควาย
<laughs> บอดข้างไอ้น้อง เชื่อผมแย่ว่ะไอ้เหี้ยมือกูกาดไว้สักใบ จะโทษชิปเลย ผมแย่ผมแย่ เปิด5 1 2 3 4 5 3ได้ มึงกี่ใบต้น
สักครู่2 4 6 8 9
สมบัติ2กูบ้ามาก
เฮ้ยเยี่ยบ้าอำนาจ
ฟอนต์ไปอีกใบไหมฟอนต์4แล้ว เอาอีก
โอ้ยบ้า
กูบ้าจัดอะมึงว่า
เป็นไอ้วาคิเล่นกี่ได
3ได้
สวยไหมสวยไหม
พอแล้วพอแล้ว โซนมีละ3ได้
เข้ามา
1 ขีพลัง ขีพลัง
เฮ้ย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 ขี่นะ
3พลังนี่หมดเลย
ฮิวพลังเยอะไม่ติด ฮิวไม่ติด ฮัลโหล
สแตนแท็บ
ยังไม่ใช่ที่ตัดฮิวกู ยังไม่ตัดฮิวกู
<laughs> ไอ้เหี้ยทิกกูไอ้สัตว์2ทิกอะไอ้เหี้ย1 2 3 4 5 63,000ทำไรอะ
63
63,000
78โอ้โห สูงสุด83
ใช่
63เลยเหรอ
63,000มีฟอร์ส5 ใบ
มึงไว้แวนเยอะหาพ่อมึงเหรอ
เอาก็มันบังคับลงช่องแวร์ได้
โอ้ย อย่ากดดิ
<laughs>
แวนยืน3 3 2 2
พีจีแวนอากาศวาคริออน
เออง่ายดีเนาะ
<laughs> แล้วก็ตี70,000เลย
กูมีครับพีจีอ่ะ
เชี่ย โอ้ jeez
เออ552ละ ตีอะไรนะ63
63,000
52 72
กู้เสร็จ15,000ไหมตัวนั้น
ไม่
อ๋อต้องลงจากเทใช่ไหม
เทคโคตรยาวอ่อนอะเทคเมื่อลงอ่ะพ่อมึงอ่ะ
<laughs> 32 42 52 62 72
ไม่นี่32
32 42 52
72
72,000
อันนั้น
63
ไดนี่2ได
สองได้
เออนี่72 15,000มิด
มิดเลยเหรอได้นะ
ได
ค่า ค่า
กูว่าเมื่อกี้เดี๋ยวออแวนไอ้เหี้ย
<laughs> 70,000อันนี้ได้ไป
2ทิก
2ทิกวันคริออนอีก2ทิกเป็น4ทิก 53,000 63,000
63ใช่ไหม
ใช่ อันนี้73,000ขีด
แป๊บนะ อันนี้ยืน32
ใช่ไหมพีจี เนี่ย2ทิกตรงนี้ เป็น33 42 63เท่าไหร่อ่ะมันปามั่วๆไม่ได้นะ
เอ้ยไม่ได้ปามั่ว
อ๋อมันยืน 32 32
62
62หอย5,000โอ้
67
ผ่านเทิร์น
ไม่มั่ว
อุ้ย
มึงอะมั่ว
<laughs> เกินเบอร์มากแม่
โอ้โหกูหวงแหนมันมากกูเข้าเทิร์นจั่วได้พันหน้าหี
เท่าไหร่ครับ
13 20
20 28
24
24เท่าไหร่
27เอ้ย17
17เลยเหรอ บวก5บวก5เนาะ
ใช่
แวน17ใช่ไหมเพราะ
17
มีอัน 43,000
ใช่จะมี แล้วคอนี่ใช่
คอเทคก็นี่2ตัวนี้แล้วก็เทคนี่คอนี่43,000
43มิดดิใช่ไหม
มาดิ
ฟอนต์มึงหยุดเคาะ เด็กคนนี้
โหวิโหดหลายมาก
อันนี้ยืน13 13บวก9 22 22 22บวกฟอนต์32 32บวก5,000 5,000 42
ปล่อยครับปล่อยปล่อย
โจมตีแวน
ตายตาย โอ้รอดได้ไงวะไอ้เหี้ยแดงหลายขี้
จีการ์ด